อ่าอันนี้เรียกว่าอะไรครับคุณยาย
ห่อลูกโยน
อ่า
โยนเลย
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับป้อน
โยนเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่า
เข้าพรรษา
อ่าแล้วก็ตอกมัดนะคะเอาตอกมา
เอาตอกมามัดหนึ่งซอเส้น
เอาไปรอให้ท้องกิน
เอาตอกค่ะ
อ่า คุณแม่นะครับ
เออกำลังร้อน
อ่ามัดตอกครับ
อ่าตอกมัดใช้ตอกนะคะ โดยใช้ไม้นะคะ ปีนี้ห่อได้ปีหน้าจะได้ห่อ
ไม่ได้หรอกตัวตาก็ไม่ดีเนี่ยโกงไหมวะ
โกงไหมโกงไหม
โกงไหมล่ะ ไม่โกงอีกวะ
ไอ้ก้อนมึงสวัสดีป้าพรยัง
สวัสดีแล้ว ยังยังไม่ได้ไปเหรอ
บอกว่าป้าพร
โอ้เอาแต่แรงก็พอแล้วพอนะ
ไปแล้วนะป้าพร
พรก็ไม่ค่อยมีตังค์
ป้าพรไปแล้วนะ มึงไปไหนวะใครวะ
อ่านี่ป้าอ้อนทำให้นะ ไหนดูเสร็จแล้ว นี
เสร็จแล้วลูก
เอาให้
่
โยน
ยายถือให้ยายถือยายถือ
ลูกโยนคุณยายจับหน่อยลูก
อ่าถืออีกรูปถ่ายรูป
จับจับลูก
โยน
ครับ
โยนจับลูกโยนมาจับสวยๆหน่อย
หนึ่ง หนึ่งอ่ะ
แล้ว
หมวยก็ยุ่งยากมาจับ
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยจับอย่างเงี้ยจับลูกโยนอ่ะอ่าเนี่ย
หนึ่งหนึ่งสองสามแชะเรียบร้อยอ่ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้อีก
ไปล้างมือ
อันนี้อะไรครับคุณแม่
ห่อข้าวต้มมัดเข้าพรรษาค่ะ
โอ้โหมี
นะครับดูหน่อยดูหน่อย
เขาเรียกมีอะไรนะวิดีโอมาถ่ายเนาะ
คุณ
หมดหรือยังใบธงหมดยังคุณยาย
อันนี้ใช้กล้วยอะไรฮะ
กล้วยน้ำว้าค่ะ
เดี๋ยวที่เขาไม่เอาโทรไม่เอาไม่เอาละ
อันนี้แม่กำลังทำขั้นตอนรายการเอากล้วยวาง
กล้วยวางใส่กล้วยใส่ข้าว
อันนี้ทำไปทำบุญด้วยแล้วก็ขายด้วยไหมครับ
ขายด้วยแจกด้วย แจกเด็กไปเด็กไปแจกเด็กมสว
กินด้วย
สิบมัด
หมดก็กินหมด ก็ขายบนรถไฟดีกว่าก็น่าจะได้ตังค์
ไม่ได้ไม่คุ้ม
อ้าวเหรอก็พูดเล่น อ่าตรงนี้ป้าพรก็กำลังห่อนะครับอ่าน
ของแพง ไม่หวงแต่คุณค่าอร่อย
แม่ไม่ห่อสักที
อ่าลูกโยน
เนี่ยต้องห่อตอนพระพร
อ๋อป้าพรเป็นคนห่อ
อืม
นี่ครับป้าพรครับ
อ่า
ยากไหมครับการห่อ
ไม่ยากครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูความอร่อยเอ้ยดูความน่ากิน
ไง
อ่าตัดเรียบร้อย อ๋อต้องให้เป็นมัดหนึ่งก่อนสองกลีบ อันนี้ตอนนี้ป้าอ้อนรับประทานแล้วนะครับ รสชาติเป็นไงครับป้าอ้อน
อร่อยมากค่ะ
อันนี้ลูกโยนค่ะ
อ่าลูกโยนนะครับเมื่อกี้ ลุงครอบได้ทานหรือยังครับ
ผ่านแล้วค่ะ อาถ่ายนี่ลูกยันก็ไม่ใช่ลูกโยน
อ้าวได้แล้วกลีบหนึ่งครับ เราก็มามัด
นี่อร่อย
แก้วให้มาอ่อนนะ
ส้มตำไม่มีแล้วเนี่ย
ตำไปหมดแล้ว
พ่อกลับไปหรือเปล่า
ต้องงงเล่าหรอกตำมะม่วง
ส้มตำอะไร มัดค่ะมัด
ใช้ข้าวตอกสองอันเหรอสี่สอง
โอ้ ย
สองอันหัวท้าย
ให้แม่ชิมเดี๋ยวก่อน
มันจะเรียกว่ามัดข้าวต้ม
มีสัญลักษณ์ไหมว่าถ้ามัดไว้ด้านเดียวกันจะมีถั่วดำหรือยังไง
ใช่ ด้านเดียวกันจะเป็นถั่วดำ
อ๋อต่างด้านก็ไม่มี
แต่แต่ ไม่มีค่ะ
เสร็จแล้ว
ตัดครึ่งนะ ตัดครึ่งนะ
ส่งให้พ่อที
มือใช่นะ
ไหนมาดูเนื้อที่เสร็จแล้วก็ดีกว่าแล้วตรงไหนอบอ่ะอ๋อตรงนู้นนะ นี่คือเสร็จแล้วนะครับโอ้โหน่าทานมากเลยครับป้อนลองทานให้ท่านผู้ชมได้รับรับชมหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหอร่อยค่ะหวานมันค่ะ
แสดงความรู้สึกหน่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
โอเค ไปดูในหม้อกันดีกว่า ไหนเปิดหม้อหน่อยได้ไหมบ้าง นี่นะครับป้าอ่อนนะครับฝ่าย ฝ่าย ฝ่ายนี่ไฟนึ่งไฟนึ่ง อ่ากำลังนึ่งเลย บรรยากาศกำลังเป็นไปได้ดี
สิบห้าสิบห้าจะมัดหนึ่งจ้า
<laughs> อันนี้ฝ่ายขายนะครับ อ่า
โทรไหมนะรถไปได้นะ
อะไร
ไปเลย
อะไรก็เด็กๆครับทำอะไรฮะ รอกินข้าวต้มมัดเหรอดูชีวิตของพวกเธอเด็กรุ่นใหม่ นี่ใส่ไอที ฮะ ไม่ ไปนะครับเดี๋ยวจะกลับบ้านเอ้ยไม่ใช่กลับกรุงเทพหรอกนะครับบ๊ายบาย ฝากกด subscribe ด้วยนะครับอีอี อะไรมองอะไรช่องคู่แข่งมองอะไร